เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าราสเบอร์รี่เกิดทั่วไปของประเทศสวีเดนนะครับ นี่ เกิดทั่วไปจริงๆ นี่ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ก็ราสเบอร์รี่ นี่ก็ราสเบอร์รี่ เยอะนะครับ ผลไม้ป่าที่ขึ้นเยอะมาก แต่ราคาแพงนะครับ ดูเขาร่วงเอง ดูร่วงเต็มพื้นเลย ร่วงเอง ขั้วเขาค่อนข้างจะเขาเรียกว่าหลวมแบบ หลุดง่ายเนาะเนี่ยแบบเนี้ย นี่ครับ เยอะแยะไปหมดเลย มีแต่ราสเบอร์รี่ หากินง่ายครับ สวีเดนแต่ว่า บริษัทที่ผมทำงานเขาไม่รับซื้อราสเบอร์รี่ แต่น่าจะมีบริษัทอื่นที่เขารับซื้อเนาะ นะครับ เหมือนเดิมเข้าปากรออะไรจ๊ะ กินกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิม